สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะกิ๊กแนะนำก่อนเลยค่ะว่าหัวข้อในวันนี้นะคะ คลิปในวันนี้กิ๊กจะทำเป็นประกันสุขภาพนะคะ ตามคำเรียกร้องของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ที่มีลูกนะคะกำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัยนะคะเพิ่งจบม.6 นะคะ แล้วก็ผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆคนบางบ้านต้องไกลบ้านต้องย้ายจังหวัดนะคะ คราวนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เกิดคำถามที่ว่าอาจจะเป็นห่วงลูกนะคะ หากระหว่างที่ไกลบ้านอาจจะเกิดปัญหาสุขภาพอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองหาประกันสุขภาพสำหรับน้องปีหนึ่งนะคะ คุณลูกที่ไปเติบโตนอกบ้านนะคะ ไปเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ไปเรียนป.ตรีนะคะ เริ่มต้นชีวิตการเป็นนิสิตนักศึกษาระดับชั้นปีที่1นะคะ ก็ต้องมีประกันสุขภาพนะคะ คลิปนี้นะคะกิ๊กก็เลยจะทำเป็นประกันสุขภาพสำหรับวัยที่เริ่มเรียนปีหนึ่งนะคะสำหรับวัยเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ต้องจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยต้องมีประกันสุขภาพนะคะ จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะกิ๊กแนะนำตัวเองก่อนค่ะกิ๊กนะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เป็นเจ้าของช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ช่องนี้นะคะ ขอขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนให้ด้านข้างสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วเกิดอยากทำประกันสุขภาพแบบที่กิ๊กแนะนำในวันนี้ให้กับบุตรหลานของท่านนะคะ ก็สามารถติดต่อกิ๊กได้จากกับช่องทางที่ขึ้นให้ด้านข้างนี้ค่ะ สำหรับประกันสุขภาพที่กิ๊กจะแนะนำในวันนี้นะคะกิ๊กจะทำเป็น2แผนนะคะ2แผนเป็นแผน standard แผนเริ่มต้นนะคะ ก็ว่าได้กับแผน VIP ที่ความคุ้มครองก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะอธิบายความคุ้มครองกับแผนประกันสุขภาพที่กิ๊กจัดไว้ให้น้องนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่จะตัดสินใจทำแผนไหนนะคะ เพราะว่าบางมหาวิทยาลัยบางคณะนะคะ ก็จะต้องใช้เวลาในเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ 4-6 ปี เพราะฉะนั้นการที่เราทำประกันสุขภาพให้ลูกไว้นะคะ ในวัยที่ลูกเรียนป.ตรีอยู่นะคะ ลูกต้องไกลบ้านหากเกิดอะไรฉุกเฉินหากเจ็บป่วยไม่สบายเป็นไข้อุบัติเหตุยังไงก็ตามนะคะ เพียงแค่มีบัตรประกันของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ก็สามารถเข้ารับการรักษาแอดมิทที่โรงพยาบาลเอกชนได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่สัญญากับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต ตัวอย่างที่กิ๊กจะยกตัวอย่างในวันนี้ แน่นอนค่ะวัยที่เริ่มเรียนป.ตรีขึ้นปีหนึ่งก็ขอยกตัวอย่างเป็นช่วงอายุ 18 ปีทั้งเพศหญิงและเพศชายเลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะเริ่มต้นนะคะ ทีละแผนแผน standard แผนเริ่มต้นให้ก่อนนะคะ แผนเริ่มต้นนะคะกิ๊กแนะนำในวันนี้นะคะ เบี้ยประกันก็จะอยู่ประมาณ 20,000 ต่อปีนะคะ เป็นไซส์กระทัดรัดความคุ้มครองค่อนข้างจะครอบคลุม นะคะ แต่ตอนท้ายแล้วหากต้องการเพิ่มหรือลดทอนบางส่วน ก็มาคุยกับกิ๊กได้ค่ะ ว่าต้องการเพิ่มความคุ้มครองส่วนไหน หรือมีความกังวลส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ หลายๆ คนเคยทราบแล้วว่าการที่เราจะทำประกันสุขภาพ เราต้องมีประกันชีวิตเป็นสัญญาหลักหนึ่งเล่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็ซื้อออปชั่นเสริมเป็นประกันสุขภาพประกบเข้าไปนะคะ แผนที่กิ๊กจะแนะนำในวันนี้แผนประกันชีวิตตัวหลักจะเป็นเมืองไทย Smart Protection 99/20 นะคะ เป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะคะ ทุนประกันเริ่มต้นคือ 200,000 บาทนะคะสำหรับแผนนี้นะคะ ตัวแผนเริ่มต้นของกิ๊กนะคะ ที่กิ๊กจะแนะนำน้องๆนะคะวัยตัวอย่างก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ อายุ 18 ปีทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะ ความคุ้มครองเหมือนกันที่จะได้รับดังต่อไปนี้ค่ะ ทุนประกันชีวิตนะคะจะอยู่ที่ 200,000 บาทนะคะ และหากเกิดอะไรขึ้นก็คือความคุ้มครองชีวิตอยู่ที่ 200,000 บาทนะคะ และประกันสุขภาพนะคะ ประกันสุขภาพกรณีเจ็บป่วยไม่สบาย ต้องแอดมิดเป็นผู้ป่วยในนะคะ ต้องนอนโรงพยาบาลอย่างนี้นะคะ แผนที่กิ๊กนำเสนอคือเหมาจ่ายเอ็กต้าแผน 3 แผนนี้จะได้ค่าห้องนะคะ ราคาวันละ 4,000 บาทนะคะ และวงเงินค่ารักษาพยาบาลต่อครั้งแบบเหมาจ่ายคือ 500,000 บาทต่อครั้งนะคะ ต่อมานะคะ กรณีเป็นผู้ป่วยนอก OPD นะคะกิ๊กจัดแผนให้เป็นค่ารักษาที่ OPD ก็คือเป็นผู้ป่วยนอก เวลาน้องอาจจะเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายท้องเสียนะคะ ไปพบแพทย์และรับยากลับบ้านนะคะ ตัวนี้เรียกว่าผู้ป่วยนอกนะคะกิ๊กจัดแผนไว้ให้ก็คือเบิกค่าผู้ป่วยนอกได้ครั้งละ 2,000 บาทนะคะ ต่อครั้งค่าแพทย์และค่ายากลับบ้านนะคะ ต่อมาค่ะก็คือประกันอุบัติเหตุนะคะ ประกันอุบัติเหตุให้เพิ่มจากวงเงินกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ 100,000 บาทนะคะ และค่ารักษากรณีเกิดอุบัติเหตุนะคะ ให้ต่างหากอีกครั้งละ 15,000 บาทนะคะ กรณีเกิดอุบัติเหตุนะคะ และเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คือความคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะที่จะทำเป็นแผน CI Perfect Care คุ้มครอง 36 โรคร้ายแรง เดี๋ยวตอนท้ายคลิปกิ๊กขึ้นบอกให้ค่ะว่า 36 โรคร้ายแรงเป็นโรคอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงประกันโรคร้ายแรง ประกันโรคร้ายแรงหมายถึงอะไรคะคุณกิ๊กก็คือทุกโรคได้ไม่ใช่เหรอ ถูกต้องค่ะทุกโรคอ่ะแผนเหมาจ่ายเอ็กต้าตัวนอน admit เป็นผู้ป่วยในดูแลคุ้มครองอยู่แล้ว ให้ค่าห้องค่ารักษาอยู่แล้วร้ายแรงก็คือโรคที่มีอันตรายถึงแก่ชีวิต และเป็นโรคที่ค่ารักษาสูง เราถึงจำกัดความว่าโรคเหล่านี้เป็นโรคร้ายแรง แผน CI Perfect Care ที่กิ๊กทำให้ในวันนี้จะเป็นทุนอยู่ที่ 500,000 บาทนะคะ จะจ่ายให้ตามระยะที่ตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายแรงนะคะ ระยะเริ่มต้นจ่ายให้ 25% นะคะ ระยะกลางนะคะ จ่ายให้ 50% และระยะร้ายแรงจ่ายให้ 100% เพิ่มเติมก็คือขยายหลอดเลือดแดงหัวใจอีก 10% และการเจ็บป่วยด้วยโรคแทรกซ้อนจากเบาหวานก็อีก 10% สำหรับแผน CI Perfect Care นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะคิดว่า ลูกเรายังเป็นวัยรุ่นยังเป็นเด็กยังไม่ถึงวัยที่ต้องทำประกันโรคร้ายแรงหรือเปล่านะคะ แต่กิ๊กมีเคสมาแชร์นะ จริงๆก็คือเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะคะ ตอนเรียนมหาวิทยาลัยก็คือเพิ่งตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ในรั้วมหาวิทยาลัยนะทั้งที่แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่ก็ดีหน่อยโชคดีหน่อยที่บ้านนี้นะคะ คุณแม่ทำประกันสุขภาพเตรียมตัวให้ลูกไปเรียนหนังสือก็ทำประกันโรคร้ายแรงบวกประกันมะเร็งนะคะ ติดตัวลูกไว้ เพราะว่าบังเอิญ ที่เป็นมะเร็งในช่วงเรียนหนังสืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือได้ประกันสุขภาพได้ช่วยตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นโรคร้ายแรงอะค่ะ เราต้องบริหารความเสี่ยงตรงนี้ เพราะว่าเราก็ ไม่รู้มาก่อนว่าเราจะเป็นถูกต้องไหมคะ อายุน้อยเดี๋ยวนี้อายุน้อยก็เป็นเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรากิ๊กจะแนะนำนะคะทำเป็นแผนโรคร้ายแรงประกบติดไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แผน standard ที่กิ๊กเล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเป็น น้องผู้ชายนะคะ เบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ปีละเพียง 20,358 บาท และถ้าเป็นน้องผู้หญิงเบี้ยประกันจะอยู่ที่ปีละ 19,318 บาทสำหรับแผนเริ่มต้นที่กิ๊กจัดให้ในวันนี้นะคะ ที่กิ๊กแนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็อยู่ประมาณ 19,000 ถึง 20,000 นะคะกิ๊กทวนให้อีกครั้งสำหรับแผน standard กรณีเป็นผู้ป่วยในได้ค่าห้อง 4,000 ต่อวัน ค่ารักษาเหมาจ่าย 500,000 บาทต่อครั้งการรักษานะคะ ผู้ป่วยนอกได้ครั้งละ 2,000 นะคะ ผู้ป่วยนอกคือได้สูงสุดคือ 30 ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็กิ๊กจะมีเพิ่มเป็นอุบัติเหตุเพิ่มให้นะคะ แล้วก็โรคร้ายแรงเพิ่มให้ทุนประกันอีก 500,000 บาท เบี้ยประกันขึ้นให้อีกครั้งค่ะ เพศชายเบี้ยประกันจะอยู่ที่ปีละ 20,358 บาท และเพศหญิงเบี้ยประกันอยู่ที่ปีละ 19,318 บาทค่ะจบไปแล้วสำหรับแผน standard แผนเริ่มต้นนะคะ ถ้าบ้านไหนต้องการความคุ้มครองมากกว่าแผน standard ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆ เวลาเราเลือกโรงพยาบาลนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าลูกเราได้เรียนมหาวิทยาลัยไหนนะคะ โรงพยาบาลบริเวณโรงพยาบาลแถวๆนั้นคือโรงพยาบาลอะไร เราต้อง survey เรื่องนี้ ไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็อาจจะลองดูว่าค่าห้องค่ารักษาโรงพยาบาลนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ในวันที่ลูกเราต้องไปเรียนหนังสือไกลบ้านไกลอ้อมอกเรานะคะ แผนที่ 2 ที่กิ๊กแนะนำก็คือเป็นแผน VIP ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ วันนี้กิ๊กจัดแผนมาให้ค่ะ เราก็เริ่มต้นด้วยประกันชีวิตตัวหลักเหมือนกันนะคะ เมืองไทย Smart Protection 99/20 เหมือนกัน แต่แผน VIP นี้กิ๊กขอเพิ่มทุนประกันชีวิตให้เป็น 1 ล้านบาทนะคะ แล้วตามมาด้วยOPD นะคะ ก็คือ ค่ารักษากรณี admit เป็นผู้ป่วยในนะคะ แผนนี้กิ๊กจะเสนอเป็น D Health Plus นะคะ ที่น้องพีพีกับน้องบิวกินเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ แผน D Health Plus นะคะกิ๊กเลือกแผน 5 ล้านนะคะ ก็คือให้ค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายนะคะ ครั้งละ 5 ล้านบาท แผนแรก 500,000 แผนนี้กิ๊กให้เป็น 5 ล้านบาทต่อครั้ง ส่วนค่าห้องไม่ต้องกังวลค่ะ แผนนี้เราไม่จำกัดค่าห้องนะคะ เราระบุว่าเป็นห้องเดี่ยวมาตรฐานทุกโรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าโรงพยาบาลที่คุณ admit นะคะ ค่าห้องจะเป็น 3,000 4,000 5,000 หรือเป็นหลักหมื่นนะคะ คุณก็จะได้ใช้ admit นะคะ ห้องเดี่ยวมาตรฐานนี่คือข้อดีของแผน D Health Plus ค่ะ ตัวนี้กิ๊กใส่กรณีผู้ป่วยนอกให้เป็นครั้งละ 2,500 มากกว่าเมื่อสักครู่หนึ่งขึ้นมานะคะ ก็คือถ้าเป็นผู้ป่วยนอกนะคะ ไปหาหมอพบแพทย์รับยากลับบ้านได้วงเงินครั้งละ 2,500 บาทนะคะ สูงสุด 30 ครั้งต่อปีค่ะ ต่อมาก็คือเป็นประกันอุบัติเหตุขยับความคุ้มครองขึ้นจากแผนเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ ครั้งนี้กิ๊กให้วงเงินอุบัติเหตุ ครั้งละ 30,000 บาทนะคะ และเป็นประกันโรคร้ายแรงเหมือนกันแผน CI Perfect Care คุ้มครอง 36 โรคร้ายแรงเหมือนกัน แต่กิ๊กจะเพิ่มทุนประกันให้เป็นทุนประกันที่ 1 ล้านบาทนะคะ ต่อมาแผนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ Care Plus นะคะ Care Plus กิ๊กจะโฟกัสเป็นความคุ้มครองโรคมะเร็งและไตวายเรื้อรังสำหรับ 2 โรคนะคะ ให้ค่ารักษาเพิ่มเติมเข้ามาโรคละ 1 ล้านบาทนะคะ ค่ารักษาของ Care Plus นะคะ ก็คือทุกกระบวนการการรักษาไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหรือไตวายทั้งกรณีที่เป็นผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก เพราะว่าในปัจจุบันการรักษามะเร็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาแบบชี้เป้านะคะ เฉพาะเจาะจงหรือว่า targeted therapy คือการทานยารักษาโรคมะเร็ง หรือแม้กระทั่งการรักษาไตวายโดยการฟอกไตเหล่านี้เป็นการรักษาแบบผู้ป่วยนอก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีผู้ป่วยนอกอยู่แล้ววงเงิน 2,500 อาจจะไม่เพียงพอต่อครั้งกิ๊กถึงเพิ่มเป็น Care Plus เพิ่มเติมนะคะ Care Plus จะครอบคลุมการรักษานะคะ ทุกการรักษาของมะเร็งและไตวายเรื้อรังทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในนะคะ จ่ายค่ารักษาให้กับทางโรงพยาบาลนะคะ ให้วงเงินโรคละ 1 ล้านบาทนะคะ มาดูกันค่ะว่าเบี้ยประกันสำหรับแผน VIP แผนนี้เบี้ยประกันจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นน้องผู้ชายอายุ 18 ปีนะคะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่ปีละ 41,922 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นน้องผู้หญิงอายุเท่ากันอายุ 18 ปี เบี้ยประกันน้องผู้หญิงจะอยู่ที่ 39,688 บาทสำหรับแผน VIP ความคุ้มครอง D Health Plus 5 ล้านบาทต่อครั้งการรักษานะคะ เราก็จบไปแล้ว 2 แผน คราวนี้เรามาเจาะลึกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับระยะเวลารอคอยที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทราบไว้ก่อนนะคะ ระยะเวลารอคอยหมายความว่าอะไรนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบตัว waiting period หรือระยะเวลารอคอยตัวนี้นะคะ หมายความว่าเวลาคุณทำประกันสุขภาพแล้ว ไม่ใช่ทำวันนี้อนุมัติแล้ว แล้วจะใช้ได้ความคุ้มครองใช้ได้พรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นเจ็บป่วยไม่สบายใช้ได้เลยแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เรามีระยะเวลารอคอยนะคะ หมายถึงระยะเวลาที่ยังไม่คุ้มครองต้องให้เลยช่วง waiting period นี้ไปก่อน ประกันเล่มนี้ถึงจะใช้ได้ เพราะฉะนั้นยิ่งเราทำประกันสุขภาพเร็วเท่าไหร่ความคุ้มครองเราจะเริ่มเร็วเท่านั้นนะคะคุณแม่ต้องเตรียมตัวในช่วงนี้นะคะ เทปนี้กิ๊กบันทึกเดือนพฤษภานะคะ ก็เดี๋ยวน้องๆก็จะเตรียมเข้ามหาลัยกันแล้วนะคะ ก็แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่รีบเคลียร์เรื่องประกันสุขภาพในช่วงนี้นะคะ เรามาดูค่ะว่าแต่ละโรคมีระยะเวลารอคอยเท่าไหร่ ถ้าเป็นโรคทั่วไปเจ็บป่วยไม่สบายโรคทั่วๆไปนะคะ จะมีระยะเวลารอคอยอยู่ที่ 30 วันนะคะ 30 วันก็ประมาณ 1 เดือนหลังจากที่กรมธรรม์มีผลอนุมัติแล้วนะคะ และหลังจากนั้นเรามีระยะเวลารอคอยอะไรอีก ระยะเวลารอคอยอีก 120 วันสำหรับ 7 โรคดังต่อไปนี้นะคะ มีโรคอะไรบ้างนะคะ โรคนี้ก็จะเป็น 7 โรคนี้อาจจะเป็นดูโรคแบบ ดูน่ากลัวรุนแรงหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลารอคอยก็จะเพิ่มขึ้นจาก 30 วันเป็น 120 วันนะคะ ก็ในช่วง 4 เดือนแรกนะคะโรคเหล่านี้หากเป็นก็จะไม่คุ้มครองนะคะ ต้องให้เลย 120 วันไปก่อน และเรามาดูค่ะสำหรับแผนโรคร้ายแรงมีระยะเวลารอคอย 90 วันนะคะ โรคร้ายแรง 36 โรคร้ายแรงมีโรคอะไรบ้างกิ๊กขอยกตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ โรคที่เป็นโรคที่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต และมีค่ารักษาค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือโรคร้ายแรงที่เราระบุไว้ 36 โรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็ง ตับวาย ไตวาย การเปลี่ยนปลูกถ่ายเปลี่ยนอวัยวะนะคะ โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันนะคะ การผ่าตัดเส้นเลือดใหญ่เอออร์ต้านะคะ เป็นต้นนะคะ เหล่านี้ฟังดูแล้วก็ดูร้ายแรงใช่ไหมคะอ่ะถ้าตรวจพบโรคร้ายแรงตรงนี้ตัว CI Perfect Care จะเริ่มทำงานนะคะ จะจ่ายเงินให้ตามเปอร์เซ็นต์ตามระยะที่ตรวจพบนะคะของทุนประกันที่คุณทำเอาไว้ และอย่างที่บอกไปค่ะว่าประกันสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญจริงๆสำหรับไม่ว่าวัยใดก็ตามนะคะ ยิ่งอายุยังน้อยในวัยที่ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เราก็รีบทำประกันสุขภาพก่อนนะคะ เพราะว่า ค่ารักษาในปัจจุบัน หรือบางทีเราอาจจะโชคร้ายเป็นโรคอะไรขึ้นมา การที่เราทำประกันในวันที่เราแข็งแรงเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะหากคุณเป็นโรคอะไรขึ้นมาแล้วนะคะ การทำประกันสุขภาพจะยากขึ้นทันที เพราะประกันสุขภาพเราจะไม่คุ้มครองโรคที่เป็นมาจากกำเนิด หรือโรคที่เป็นมาก่อนทำประกัน เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำประกันสุขภาพในตอนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่กำลังตัดสินใจหรือ คลิปนี้ช่วยคุณ จัดแจงเรื่องประกันสุขภาพสำหรับลูกคุณได้แล้วนะคะ คุณอาจจะทักมาหากิ๊กนะคะ เดี๋ยวกิ๊กขึ้น QR code ให้ด้านข้างนะคะ สอบถามเพิ่มเติม หรือว่าถ้าน้องอาจจะอายุ 17 หรืออายุ 19 นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ หรือบางบ้านนะคะ เคยทำประกันมาแล้วตั้งแต่เด็กเล็ก ๆนะคะ และตอนนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่เช็คประกันสุขภาพที่ลูกคุณมีอยู่หน่อยนะคะ ว่าเพียงพอกับค่าห้องในปัจจุบันไหมเพียงพอกับค่ารักษาในปัจจุบันไหมนะคะ ถ้าคิดว่าไม่เพียงพอก็สามารถทำเพิ่มโดยให้กิ๊กดูแลกรมธรรม์ของคุณได้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ กิ๊กเป็นตัวแทนของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ถ้าใครอยากให้กิ๊กดูแลกรมธรรม์ของคุณ หรือให้ข้อมูลนะคะ หรือว่าความคุ้มครองต่างๆ รายละเอียดเกี่ยวข้องกับการทำประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตนะคะ ก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ และท้ายนี้นะคะกิ๊กก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับทุกๆครอบครัวนะคะ ที่มีข่าวดีของ คุณลูกนะคะ บุตรหลานของท่านนะคะ ได้เข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยใดก็ตามนะคะ ความรักความ เป็นห่วงเป็นใยของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ เป็นผู้ปกครองนะคะส่งมอบโดยการบริหารความเสี่ยงในการจัดทำประกันสุขภาพให้น้องสักบัตรหนึ่งพกบัตรไว้นะคะ แล้วก็มั่นใจแน่นอนค่ะว่าเราจะสามารถเข้ารับการรักษาได้ทุกโรงพยาบาลไม่มีค่ารักษาเป็นข้อจำกัดในการเข้าโรงพยาบาลใดนะคะ เพราะว่าเรามีประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายที่กิ๊กจัดแผนไว้ให้แล้วนะคะ และสำหรับครอบครัวไหนนะคะ สนใจแล้วจะทำประกันกับประกันในทุ่งลาเวนเดอร์กับเมืองไทยประกันชีวิตแล้วให้กิ๊กเป็นคนดูแลนะคะ ตอนนี้นะคะก็กิ๊กอธิบายวิธีการทำประกันในปัจจุบันนะคะ ก็ มี 2 วิธีนะคะในปัจจุบันนี้ก็คือสามารถนัดหมายกิ๊กนะคะ เข้าพบทำประกันแบบเจอหน้ากันนะคะ หรือว่าเราสามารถทำประกันที่เรียกว่า Digital Face to Face ก็คือเราสามารถทำออนไลน์ได้นะคะ ให้คุณมั่นใจในระบบของทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ การชำระเบี้ยประกันนะคะ ก็จะชำระเบี้ยประกันโดยตรงกับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยนะคะ เงินจะไม่ผ่านตัวแทนนะคะ และความคุ้มครองนะคะ ตัวแทนหรือว่ากิ๊กนะคะ จะอธิบายให้อย่างละเอียดก่อนคุณตัดสินใจทำประกันนะคะ ยังไงก็ตามหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขึ้น QR code ให้อีกครั้งค่ะ หรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้ เราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ สวัสดีค่ะ